เราสงสัยจะต้องไปทำบุญ ตักบาตรกันบ้างแล้ว
ตอนนี้ เรากำลังจะออกจากอุทยานทองผาภูมิใช่ไหมใช่
ถั่วต้ม
หลังจากที่มาเช้านี้ตื่นตั้งแต่ 5:30นะครับ จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
ตั้งปลุกตั้งแต่ตี 5
พระอาทิตย์สัพยอก จนตอนนี้ 9:30ยังไม่เห็นแสงแดดเลย ดูครับเนี่ยแดดโดนเมฆบังไปหมดเลย ไร้ซึ่งความร้อน ไร้ซึ่งวิวพระอาทิตย์ขึ้น
อากาศดี
ไปคืนบ้านกัน
อากาศดีไป พระอาทิตย์ไม่ขึ้นให้กูเห็นเลย อันนี้นะครับ
ครับ
เราก็มาอยู่หน้าอุทยานทองผาภูมิ จะรอคุณพี่เขาโบกรถให้ไปเหมืองปีล็อกปีจิ๋มล็อก
ไม่ได้
ไม่ได้
ถ้ารถรอบแรกเหมือนที่ได้ยินมาก็คือจะออกจาก ทองผาภูมิอำเภอทองผาภูมิ 10:30แล้วกว่าจะมาถึง
ก็
ทีเนี้ยพี่เจ้าหน้าที่เขาก็เลยแนะนำว่าเดี๋ยวเขาโบกรถให้
ใช่ครับก็ลองวัดดวงกันไป
อืม
เพราะนี่ครับมันเขียนว่าบ้านอีต่อง 8 กิโลเมตร
ใช่
ไปทองผาภูมิ 54 กิโล
ถูกต้อง
ซึ่งขากลับเดี๋ยวเราก็ต้องรอ
ตูดแฉะ
รถ สองแถวหรือไม่ก็รอโบกแต่น่าจะนั่งสองแถวลงแหละ เราเกรงใจคนอื่นเขาโอ้
สองแถวเหอะ แต่ว่าครั้งนี้เราจะต้องได้นั่ง
ไม่นั่งไม่ลงสัตว์ไม่ยืนแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> แล้วก็ไม่ได้ลง
A few moments later.
ซูมพอไม่ติดหรอก
บ๊ายบาย
นี่คือผู้มีอุปการะคุณ
อันนี้เรามาลงที่สถานีตำรวจภูธรตำบลปีล็อก เราจะไปหาตำรวจนะคะ ขอความช่วยเหลือเขานิดนึง
กิโลเข้าไป2 กิโล
เราต้องโบกรถไปอีก2 กิโล
2 โลเดินขึ้น
เดินเหรอ
ถ้าไม่เดินก็ต้องเรียกรถเพิ่ม เราไม่กล้าไปขอเขาเพิ่มแล้ว
ใช่ค่ะ ไปค่ะ
ได้
<laughs> ไปด้วยค่ะ กวางเร็ว พี่เขาให้ไปด้วย และนี่นะคะ เราก็ไปต่อนะคะ กับพี่รถคันเดิม ขอไปอีกรอบนึงค่ะ <laughs> ที่แรกเราจะไปไหนกันดี
เราจะขึ้นจุดที่สูงที่สุด
แล้ว
เราก็ลงไปต่ำที่สุด
ลงมา <laughs> เหมือนเพลงนี้ปะ ขึ้นให้สุดแล้วลงให้สุดเนี่ย
ให้มิด
อะไร เพลงอะไร
ขึ้นให้สุดเราลงให้มิด
อ้าวเหรออันนี้ที่เราจะไปสูงสูง
ต้องสิ่งตาม
เห็นไหมนะไกลๆนู่น
จ่อยฮะ เดินขึ้นมาถึงข้างบน
แล้ว
ยังไม่เสร็จ
<laughs> ต้องหมุนนะอ๋อนี่ไงหมุนทางนี้เป็นอันล็อก ยังไม่เสร็จครับ
ดูครับคนใช้กล้องไม่เป็น ดูสิขาจะหลุดไหม เอ้ยคนละขา
ตายดิ เจ้าโง่
หมุนไม่ไปอ่ะเจ้างั่ง
เราจะไปไหนสิ
เราจะไปเนินเสาธงกัน
ข้างบนเนาะมีอะไรสิ
มีเสาธง
เย่
มีเสาธง
เจ้ย
มีเสาธงอยู่สองเสา
เจ้ย
<laughs> ไม่เมื่อกี้สอบถามมาแล้วที่เขาบอกว่ามันเป็นที่สุดทางชายแดนไทยพม่า
เอาเรื่อง
เอาเรื่อง
ไปนำทางดู
หนูมานี่
ดูดิ เหมือนผ่านการเย็บมาอย่างแบบ
โอ้ อ้าวมาด้วยกัน
ไก่
เนี่ยเรามี
ไปจ้ะ
หมานำทางให้แล้วนะครับ
200 เมตรจริงปะวะ
น้องอยากอยู่
เฮ้ยอย่ามากัดกันใกล้ๆดูสิดูสิ
ไอ้ตัวนู้นดูไม่น่าไว้ใจเนี่ย
เนี่ย อย่าไปใกล้มัน
ไอตัวดำ
จะไปไหนครับ
ไปพม่าครับ
ฝั่งนู้นคือพม่า
ใช่
นี่สุดเขต
อ่า
แล้วก็ก้าวข้ามไป เอ๊ะผ่านประเทศ
แอะเฮ้ยถึงพม่าแล้ว
กลับไทยดีกว่า
กลับ
เฮ้ย
ไปพม่าแล้วกัน
เฮ้ยไปง่ายจังวะ
กลับไทยแล้วกัน
เฮ้ย
ไปแล้ว
บ้าบอกล้องสั่นอีกแล้ว
นำไปเร็ว เป็นไงครับวิวข้างบน
สวยครับ
วิวหรือคน
ควายดูครับ
อ๋อมีควายด้วยเหรอโทษที
ควายสวย ดีงามมาก
งามมาก
ใช่ วิว นี่เราจะไปเข้าเหมืองจริงๆแล้วใช่ไหม
ใช่
เอาละจุ้ย
ขนมหนูหมดแล้ว ช็อกโกแลต แบ่งเพื่อนด้วยนะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming が
แบ่งกันกิน
เด็กชายน้องฟ้า
忘れない。
ตี โรตีบ้านฉันปิล๊อคอาจจะสั่งอะไรบ้าง
เอาอะไรไข่กล้วย
ไข่กล้วยเพิ่มช็อก
อ่ะ
ไข่กล้วยเพิ่มช็อกหนึ่ง
หนึ่ง ใส่ไข่ธรรมดา
หนึ่ง
ใช่
ใส่
สรุป
ก็คือเป็นสาม
ไข่หรือธรรมดา ใส่ไข่ก็คือใส่ไข่หนึ่งธรรมดาหนึ่งโอเค
สองอันไง ใส่ไข่หนึ่งธรรมดาหนึ่งเออ
ได้มาแล้วขนมทองเยอะ
นะครับรสชาติ น้องปามี่
เป็นแป้งแป้งอะแป้งแป้งงางา แล้วก็หวานหวาน
หวานอะไรหวานนมข้น
หวานนมข้น
6 โมงก็น่าจะพระอาทิตย์ขึ้นก็ประมาณ6:30มันก็จะเริ่มสว่างขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวเรามาดูเก็บบรรยากาศกันตอนประมาณ19 องศา
ว่าจะ
ลมเย็นมาก แต่ไม่หนาวกระจอกหนาวอยู่คนเดียว
สองกระจอก
ลมกระจอก
กระจอกแก้ผ้าชุดนี้
มี
นะเดี๋ยวดูกัน นะจ๊ะ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะลงไปข้างล่าง เพราะว่า
ไม่เห็นพระอาทิตย์
มีแต่หมอกหมอกเต็มไปหมดเลยจ้า
บอกหน่อยเลย
หงอยเลยเหงาเลยทีเดียว
เราจะไปกินข้าวกันนะครับแล้วก็ไป
หลังจากผิดหวังตามคาด
เราตกแต่งเราต้องมาทำบุญ ตักบาตรกันบ้างแล้ว
เผื่อ
พระอาทิตย์ไม่ได้ดูเลยจ้า
เผื่อตอนจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้น เราจะบอกรถลงได้
ใช่
แต่น่าจะนั่งสองแถวลงแหละ เอาเกรงใจคนอื่นเขา
สองแถวเหอะ แต่ว่าครั้งนี้เราจะต้องได้นั่ง
เออไม่นั่งไม่ลงสัตว์ไม่ยืนแล้วไอ้เหี้ย
มีไปหรือยัง
เมื่อกี้ทำยังไงนะ ของเขาบอกรถทำยังไงนะ
ก็เข้าไปถามกันแล้วว่าไปไหนครับกำลังไปไหนครับอ๋อเขาชี้ไปหมู่บ้านอีตองครับอ๋อไม่ใช่ครับเรากำลังจะลง ก็เลยบอกว่าทองผาภูมิใช่ไหมครับ ก็เลยขอไปด้วย
ขอไปด้วย
พอดีเราส่องแล้วเห็นกระบะเขาว่าง เราก็เลยถามเขา เราก็ต้องอยู่ในสภาพนี้กัน399โมง
ถูกต้อง
ชิวๆ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เราก็จะไปหารถ ต่อนะครับ โทษนะคะ ถ้ารถทองผาภูมิอยู่ตรงไหนอะคะ
ใช่เลยพี่ใน
ข้างในโอเคขอบคุณค่ะ เราก็ขึ้นรถบัสมานะขากลับ รถเมล์ ในราคา 80 บาท ที่ตอนแรกเราไม่ขึ้น ขามานี่เราไม่ขึ้นขามาเราขึ้นรถตู้
ก็
ก็
เราเดินผ่านพอดีแล้วเห็นป้ายการรับรถก็เลยจอด รับเรา
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ขนส่งกาญจนบุรี
นะจ๊ะ
กำลังจะกลับบ้านแล้ว
ใช่
พอมาถึงปุ๊บเขาก็แยกกันขายตั๋วนะจ๊ะ
ถูกต้อง
เราก็นึกว่าจะได้ออกเลย ตอนนี้ก็บ่ายโมง 50
ต้องรอ
ซื้อตั๋วกันโป๊ะบ้าโป๊ะบ้าเสร็จ หาน้องรถออกบ่าย 2
ใช่ ต้องรอประมาณชั่วโมงหนึ่ง แต่ว่าค่าตั๋วก็เหมือนตอนเรามาเนาะ120คนละ120ก็ถือว่าโอเค แล้วก็รถ ใช่ใช่ใช่รถตอนแรกที่เรามาเป็นรถตู้ ตอนเนี้ยที่เรากลับอะมันจะเป็นเหมือนมินิบัส
ใช่
ซึ่งเราว่าใช่ใช่ซึ่งเราว่ามันน่าจะนั่งสบาย สบายกว่ารถตู้ นะ แต่ว่าต้องรออีกชั่วโมงหนึ่งแหละ เศร้าจัง
ตัดครับ โอ้เป็นอะไรเอาหน้าเราหล่อมาเข้าเฟรม
เอาหน้าหล่อๆมาเข้าเฟรม
อะไร
งั้นหันมาทางนี้ ก็เดี๋ยวเรากลับกรุงเทพไปแล้ว เดี๋ยวจะตัดคลิปมาให้ดูกันนะ จ๊ะทุกคน
ปีหน้าปีหน้าออนปีหน้า
อันนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกของพวกเรา3คนนะที่มาเที่ยวกาญจนบุรีแล้วก็ไปที่ปิล๊อก
น่าจะเป็นคลิปสุดท้าย
อาจจะเป็นคลิปสุดท้าย ไปปิล๊อคด้วยกัน เนอะ
มีร้องว่าเป็นยังไงอาการเป็นไง
เจ็บ
เรื่องจริง
กลัว
ได้